ครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นอีกคลิปหนึ่งที่มาแบบมืดๆหน่อย เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเราจะลองทำตัวหน้ากากที่มีไฟกระพริบด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนนะครับอาจจะมองไม่เห็นผมตอนนี้ โอเคครับตอนนี้เห็นผมแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะเปิดหน้ากาก โอ้ร้อน อันนี้หน้ากากที่เราทำแบบมีไฟนะครับเราจะลองมาลองดูว่าถ้าสมมุติว่าผมจะทำตัวหน้ากากแบบเดิมแต่ว่ามีไฟกระพริบอยู่ข้างในด้วยต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาลองมาดูคลิปกันเลยนะครับผม ไปกันเลย ครับ เป็นไงบ้างครับกับตัวหน้ากากที่มีระบบไฟเล็กๆน้อยๆทำขึ้นมาเนี่ยครับ ผมว่าตอนนี้มันก็สนุกดีนะฮะ ลองทำกันดูเล่นๆดูนะครับ ก็เอาตัวแค่ตีนตุ๊กแกนะครับ ข้างในเนี่ยสังเกตดูนะ ผมจะให้ดูใกล้ๆ ข้างในนะ มันจะมีระบบไฟอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีตัว ตีนตุ๊กแกที่ผมทำมีตัวผู้ตัวเมียนะครับ ที่ผมเอามาติดกาวตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น ตัวตัวเมียนะครับตัวผู้เนี่ยจะเป็นลักษณะมีเดือยนะผมแกะออกมา อ่าแกะออกมาได้เห็นไหมครับ นี่นะ โฟกัสเห็นไหมเอ่ย อ่า มันจะเป็นเหมือนกับเป็น เดือยอยู่ใช่ไหมครับ เป็นตัวเหมือนกับเป็นตัวมือครับตุ๊กแกก็ไปจับกับตัวที่มันเป็น อ่าเป็นผ้านะครับ ตัวนี้ก็จะไปยึดติดได้ ไปยึดแล้วมันไม่หล่น แต่นี่คือข้อสังเกตนะครับว่า บางคนชอบแบบไม่เอาไว้ด้านหลัง เพราะที่ผมเอาไว้แบบนี้เนี่ย ก็เนื่องจากว่าเวลามันสะท้อนเนี่ย มันจะสะท้อนออกได้เยอะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้โดนตรงหน้านะครับ เพราะว่ามันมีตัวยางหุ้มอยู่ เห็นไหมฮะ มียางนุ่มๆตรงนี้หุ้มอยู่ มันก็เลยไม่ได้ สัมผัสกับ ตรงบริเวณหน้าโดยตรง ไม่เสียการมองเห็นนะครับ แต่ว่า ถ้าเราบอกว่าเราจะเปลี่ยนไปอีกด้านนี้ ถอดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ยึดตัวตีนตุ๊กแกตรงนี้นะครับ ถ้าเรายึดตีนตุ๊กแกสองตัวนี้ก็มายึดตรงนี้ได้ครับ ยึดอย่างนี้ได้ ไฟมันก็จะออกแบบนี้ จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ นะ อ่า แต่มันก็สว่าง แต่มันก็จะไม่สะท้อน อันนี้คือ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะ คือสนุกดีฮะ ผมว่าสนุกดี เราลองมาเล่นดูนะครับ ถ้าใครสนใจใต้คลิปนี้มีลิงก์ที่จะไปยังตัวสินค้าตัวนี้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คง จบไปเพียงเท่านี้ และเดี๋ยวเราจะมีคลิปดีๆออกมาให้อีกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม